ก็ขอสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Garena FreeFrie อีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้มันก็ได้มีกิจกรรมใหม่เข้ามาอีกแล้วนะเพื่อนๆ ซึ่งมันก็มีเข้ามาทุกวันเลยนะกิจกรรมอะซึ่งแต่อันนี้คือแบบมันเป็นกิจกรรมที่ผมรอคอยนะ แล้วมันก็ได้เข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งนั่นเดี๋ยวมันจะเป็นกิจกรรมอะไรก็เดี๋ยวก็ไปดูกันเลยนะครับ มันก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นชุดใหม่กับสกินปืนใหม่นั่นเองนะซึ่งมันก็ได้เข้ามาแล้วนะครับผมนะ ซึ่งมันก็จะเข้ามาในทางด้านของกิจกรรมล็อกเป้าเข้าชาร์จนั่นเองนะ ก็ถ้าใครจำได้นะ คือมันจะเข้ามาเหมือนไอ้กิจกรรมชุด ไอ้อะไรอะ ชุดสีขาวนะ ชื่อชื่ออะไรไม่รู้นะผมก็จำไม่ได้นะ ก็มันเคยมีเข้ามาแล้วนะกิจกรรมแบบเนี้ย ซึ่งเขาก็ให้เราแบบ กดยิงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันก็จะส่งมันก็จะสุ่มของในลูกโม่นี้นะ ว่า มันจะได้อะไรนะครับ เดี๋ยวก็มาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็มีเพชรอยู่ แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า เพชรนะ ก็มาดูกันนะครับว่า มันจะได้ของรางวัลใหญ่ก่อนทั้งสองอย่างหรือเปล่า หรือว่าผมจะต้องเหมาหมดทั้งกิจกรรม แล้วมันจะใช้เพชรเท่าไหร่ แล้วก็มา สุ่มไปเลยนะ มาไม่ต้องคิดอะไรมากนะ กดสุ่มไปเดี๋ยวก็ได้เองนะ มาสุ่มไป อ่ะโอเค ตามสเต็ปนะ ก็ได้แบบพวกของเกลือทั้งหลายแหล่มาก่อน อ่ะครั้งแรกก็เก้าเพชรนะครับผมนะ อ่าชุดเข้ามาแล้ว อ่ะแล้วก็กดสุ่มไปสิบเก้าเพชร โอ้โห คิดว่าได้ skin ปืนเมื่อกี้ แหม ตกใจไปได้ อันนี้นะเมื่อเรากดกดยิงไปนะครับ ของด้านขวามือนะ มันก็จะเข้ามาแทนที่เรื่อยๆนะ มันก็จะเข้ามาแทนที่ของที่เราสุ่มได้ไป หรือว่าที่เรายิงได้ไปนั่นเองนะครับ มาอันนี้ก็ครั้งที่สามแล้วนะ มา เอาค้าง ค้างไปหนึ่งที โอ้โห คิดว่าชุดออกนะเมื่อกี้ โอ้โห ตกใจอีกแล้ว ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ ว่าโทรศัพท์ผมอ่ะ มันแบบ มันกากนะ แล้วแบบมันก็แหลก แหลกมากๆเลยนะ มันก็แหลกแหลกบ้าง ค้างๆบ้างอะไรบ้างนะ ก็แบบ โอ้โห ยุ่งยากแบบลำบากซะเหลือเกินเนาะ มาสุ่มต่อไปเลยไหมไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วกดไปเรื่อยๆ แต่แบบมันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือโทรศัพท์ผมมันค้างนะ โอ้โห เออ แล้วก็มาสุ่มต่อกันเลยนะครับผมนะ ก็ ผมสุ่มไปจนของจะหมดอยู่แล้วนะ ก็เพิ่งจะมารู้ว่าแอปอัดมันตัดไปเองนะ ก็คือนอกจากว่าโทรศัพท์จะค้างแล้วก็แอปอัดก็ยังตัดไปด้วยนะ โอ้โห อะไรมันจะดีขนาดนี้นะ เอามาเดี๋ยวก็มาสุ่มต่อกันเลยนะครับผมนะ ก็เหลือเอ่อสามช่องสุดท้ายแล้วนะ มาจะได้อะไรครั้งเนี้ย อะไรมันจะออกก่อน หน้าไงกระเป๋าปีกออกก่อนนะ อ่ะ โอเค โอ้โห ไม่ต้องยินดีหรอกเพชรจะหมดแล้ว มาชุดหรือว่า skin ปืนจะออกก่อนนะครับ มา มาลุ้นกัน แต่ผมว่าน่าจะเป็นชุดออกก่อนนะ มา โอ้โห ครั้งนี้ห้าร้อยสี่สิบเก้าเพชรเลยนะ โอ้โห ก็ค่อนข้างแพงอยู่นะครับ กิจกรรมนี้นะน่านั่นไงเห็นไหม เห็นไหม ผมบอกแล้วว่าชุดมันออกก่อน โอเคนะครับผมนะก็เหลือหนึ่งช่องสุดท้ายแล้วก็เหลือแบบครั้งนี้ก็หกร้อยเก้าสิบเก้าแล้วครับผมนะก็คงไม่ต้องลุ้นนะยังไงก็ได้ปืนอยู่แล้วนะ อ่ะโอเคนะครับผมนะก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสกินปืนทอมสันอ่านไม่ออกเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวผมขอสรุปให้ได้เพื่อนๆก่อนนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยผมเสียเพชรไปเท่าไหร่นะครับผมก็ได้สรุปเพชรมาให้เพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดผมก็ หมดเพชรไปประมาณ สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะ ก็ประมาณ สองพันสี่ร้อย เพชรกว่าๆประมาณนั้นนะครับผมนะก็ไม่เกิน สองพันห้าร้อย เพชรนะครับก็เราก็มาดูอย่างแรกกันเลยนะครับนะที่ผมได้มาก็จะเป็นเอ่อ ก็จะเป็นสกินปืนทอมสันนั่นเองนะครับ ที่ได้มานะก็จะเป็นเอ้าไหนวะ อ๋อเนี่ย ขออนุญาตปิดเสียงแป๊บหนึ่งนะ อย่างนี้ก็จะเป็นโอ้โหถ้าเปิดตัวโคตรอลังการเลยนะโอ้โหดูดิอลังการเกิน อ่ะก็จะเป็นทอมสันแบบ โอ้โหอลังการมากเลยนะสกินตัวเนี้ยก็จะเป็นแบบจะมีออร่าแบบสีแดงๆนะไอเอออะไรวะผมก็ไม่รู้นะแล้วก็แบบถ้าตรงตัวปืนเนี่ยก็จะเป็นแบบลายปีกนกสีขาวด้วยนะครับ แล้วก็ตรงปานท้ายปืนเนี่ยก็จะเป็นแบบลายสีแดงดำนะก็จะเป็นแบบคล้ายๆลาวาอะไรประมาณนี้นะ อ่ะแล้วก็ดูใกล้ๆกันเลยนะครับ โอ้โหถ้าเปิดตัวโคตรเท่ผมบอกเลย อือหือ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะเมื่อเวลาดูใกล้ๆ อ่าก็ประมาณนี้นะ แล้วก็มันสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ค่า stack ของมันก็จะบวก damage หนึ่งแม่นยำสองแล้วก็ลบ magazine นะ ก็ทอมสันอะตัวนี้แบบผมว่าค่า stack มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ก็ถ้าเทียบกับตัวนี้นะผมว่าตัวนี้ดีกว่านะมันบวกลั่นนะแต่ตัวนี้คือแบบมันสวยมันเท่แค่นี้นะครับ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่างต่อไปที่ผมได้มานะก็จะเป็นชุดตัวนี้นะที่ผมได้มานะ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับในทางด้านของชุดนะเซตนี้ก็จะมีสี่ชิ้นนะครับเดี๋ยวก็เปิดใช้งานทันทีไปเลย อ่ะโอเคนะครับผมนะก็ได้มาแล้ว อ่ะก็สวมใส่ไปเลย อ่ะแล้วก็เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับว่าในทางด้านของเสื้อมันเนี่ยสามารถซ่อนกระเป๋าได้หรือเปล่านะ เสื้อมันก็สามารถซ่อนกระเป๋าได้ด้วยนะครับนี่ก็โอ้โหเป็นชุดหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะชุดเนี้ย ซึ่งผมค่อนข้างที่จะชอบกางเกงของมันนะกางเกงของมันเนี่ยก็จะเป็นกางเกงหนังแบบสีดำนะ แล้วก็จะมีแบบเอฟเฟกต์ด้วยนะตรงขาข้างซ้ายนะครับ ก็จะเป็นเออแบบเป็นแบบเหมือนยังไงอะเป็นแบบเป็นไฟเป็นลาวาอะไรสักอย่างนี่แหละนะเออช่างมันก็แล้วกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอแบบเปลี่ยนผ้าปิดปากดีกว่านะ ผมขอเออใส่แบบ ใส่แบบหน้ากากดำก็แล้วกันนะ นี่ใส่หน้ากากดำก็สวยนะเข้าแล้วก็ทรงผมเนี่ยทรงผมก็จะเป็นเออจะเป็น ทรงผมแบบทรงผมแบบคนบ้านะก็จะเป็นแบบขาวซีกดำซีกอะไรประมาณนี้นะเออไม่ใช่ละ แล้วก็ตรงตัวเสื้อของมันนะครับผมนะก็จะเป็นเออจะเป็นจะมีแบบเอฟเฟกต์โอ้โหโคตรอลังการเวอร์วังมากเลยนะชุดเนี้ย ก็จะเป็นแบบขาวครึ่งดำครึ่งนะแล้วก็ตรงไหล่เนี่ยมันจะเป็นแบบมันเป็นอะไรวะผมก็ไม่รู้นะเพื่อนๆก็ดูกันเอาเองก็แล้วกันนะ แล้วก็ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เมื่อเวลาใส่หน้าล็อบบี้ก็จะประมาณประมาณนี้นะครับทั้งชุดทั้ง skin ปืนนะ อ่ะแต่ผมมองว่ามันเท่มากๆเลยนะชุดเนี้ย ก็เพื่อนๆก็ดูกันเอาเองนะครับสวยไม่สวยยังไงแต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามันเท่ดีนะเฮ้ยมีมีสักทองว่ะ เฮ้ยสวย อ่ะได้แล้วได้แล้วลองย่อยเขาหน่อยย่อยเขาหน่อย เฮ้ยเขายิงอ่ะเขายิงอ่ะทุกคนดูดิเขาไม่ย่อยผมเลยอ่ะเขายิงอ่ะ เฮ้ยเขายิงจังวะ เฮ้ยเขาไม่ย่อยผมเลยอ่ะคนเนี้ย บอกว่าปักเลยพี่ตึงตึง เฮ้ยเขาไม่ย่อยผมเลยอ่ะดูดิ เฮ้ยเขายิงอ่ะเขายิงอ่ะสักทองอ่ะ เฮ้ยโคตรยิงอ่ะ โอ้ก็บอกให้ปัก แล้วเขาก็มาถามผมว่าเมื่อไหร่หน้ากากไฟจะมาโอ้โหจบแล้ว บอกว่าตอนลุงออกนะ เฮ้ยดูดีเขาไม่ย่อยผมเลยฮะ เออเขายิงเกินคนเนี้ยเขาไม่ย่อยผมแล้วเพื่อนๆดูดิ เขาบอกเจ็ดปีละ เจ็ดปีแบบก็น่าจะอยู่แบบจนไปถึงสิบปีอะดูทรงอะเอ้าไปซะแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ย ผมแบบขี้เกียจจะหาห้องแล้วนะแบบเอาเป็นว่าแบบตรงนี้เลยก็แล้วกันนะอ่ะมีคนไม่มีคนก็ช่างมัน มาขอแบบแอคหน่อยก็แล้วกันนะ ไหนๆก็ได้ชุดใหม่มาได้ skin ปืนมาแล้วนะก็ โอ้โหมีคนมาย่อยเต็มเลยแบบมันต้องหาคนตึงๆอ่ะมันต้องแบบมีห้องแบบหาห้องคนตึงๆอ่ะไอ้ที่เขามีท่าเวลเจ็ดอะไรประมาณเนี้ยนะเขากดมาแบบเราก็กดสวนคืนไปอะไรประมาณนี้นะ อ่ะก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมว่าจะไปแอคหน่อยนะผมก็ไม่แอคแล้วนะผมก็เข้าไปสองสามห้องแล้วนะก็หาห้องไม่เจอนะครับก็แล้วกันนะครับผมจะมาทำแบบคอนเทนต์แอคโซนอะไรประมาณนี้นะก็จะใส่ชุดใหม่ชุดนี้เข้าไปแอคในโซนอะไรประมาณนี้นะครับก็ อันนี้ผมก็เข้าไปหาสองสามห้องแล้วนะก็ไม่เจอคนตึงๆเลยนะครับก็ แบบมันมีแต่แบบนั่นแหละมันมีแต่คนแบบแต่งตัวแบบไม่ค่อยตึงอะไรประมาณนี้นะก็ต้องรอช่วงดึกๆนะครับ อ่ะก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ